กับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของผมเองนะครับ ช่องนาวินสอนเทรดนะครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ จะมาให้พี่ๆนะครับ หัวข้อที่เราจะมาคุยวันนี้ก็คือ เรื่องของ เจ็ด สิ่งที่จะทำให้เราเป็นนักเทรดได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ ผมเองก็คิดอยู่นานนะว่าจะทำคลิปมาให้พี่ๆดีไหมนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับ อาจจะอาจจะแบบว่าเคยเจอมา หรือพี่ๆบางท่านอาจจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ แต่แค่บางทีเราอาจจะแบบมองข้ามไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกหรือว่ามาทวนละกันนะครับ ให้กับพี่ๆทุกท่านนะ มาให้เทคนิคให้ให้ความรู้กันนะครับ ว่าเจ็ดสิ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ มันคือเรื่องที่สำคัญยังไง ถ้าเราจะเป็นนักเทรดที่สมบูรณ์แบบ นะครับการการที่เราจะเป็นนักเทรดได้นะครับพี่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับนะบอกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะอย่างที่เราคิด หรือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเก่ง เราไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกอย่าง หรือว่ารู้ว่าเฮ้ยเราจะต้อง อ่าตลาดเนี่ยเราจะต้องเอาชนะเขายังไง เราจะต้องแบบว่ามองยังไงให้เรามองขาดมองกราฟออกทุกอย่าง จริงๆการเป็นนักเทรดไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเลยนะครับ การเป็นนักเทรดเนี่ยเราทำยังไงก็ได้ครับ ให้เราอยู่กับตลาดได้นานที่สุดและทำกำไรกับเขาได้นานที่สุดนั่นแหละครับ คือนักเทรดที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับนะเดี๋ยวเรากลับมาคุยเรื่องหัวข้อกันต่อนะครับเจ็ดสิ่งที่จะทำให้เราเป็นนักเทรดได้อย่างสมบูรณ์แบบมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกทำแบบทดสอบย้อนหลังและทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ เรื่องนี้บอกเลยว่าสำคัญนะครับการทำแบบทดสอบย้อนหลังเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนตอนที่ผมเทรดแรกๆเนี่ยผมลองผิดลองถูกเคยผิดเคยพลาดมาในหลายๆจุดนะครับเราก็ไม่เคยทบทวนตัวเองเนี่ยเนาะเราก็ลุยไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเทรดไปเรื่อยๆอยู่แบบนั้นแหละครับเทรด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 เราเคยเราพลาดเราพลาดพลาดแล้วพลาดอีกแต่เราไม่เคยมองย้อนทบทวนตัวเองมันก็เลยทำให้เราอะครับไม่รู้จุดผิดพลาดของตัวเองไม่รู้ว่าเอ้ยเราผิดพลาดตรงไหนจุดตรงไหนที่เราต้องควรปรับต้องควรแก้นะครับนะผมก็เลยไปเจอมาเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยลองทำแบบทดสอบกับตัวเองดูนะครับ ทำแบบทดสอบย้อนหลังนะว่าในที่เราเทรดมาเนี่ย อ่ะสักหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะครับเรากางมาเลยครับพอร์ตที่เราเคยเทรดมาลองมาดูออเดอร์ต่างๆที่เราเข้ากำไรขาดทุนที่เราปิดไปอะไรต่างๆเนี่ยครับมาลองทำแบบทดสอบว่าเฮ้ยที่เราทำมาเนี่ยเราเทรดมาเนี่ยเราเข้าราคานี้เราเข้าจุดนี้มันมัน work ไหมมันสวยไหมกำไรที่เราได้เป็นยังไงบ้างอ่าขาดทุนไปเท่าไหร่กี่ออเดอร์ลองมานั่งคำนวณนับดูนะครับว่าเราเล่นไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เนี่ยหนึ่ง week เนี่ยเรากำไรไปกี่ออเดอร์นะครับขาดทุนไปกี่ออเดอร์หักลบอะไรต่างๆแล้วมันคุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไหมอ่าเราเทรดวันหนึ่งบางคนอาจจะใช้เวลาเทรดเป็นโห สิบ ชั่วโมง อย่างเงี้ยนะครับ มันก็นานถูกไหม บางคนอาจจะเทรดแค่ไม่กี่ชั่วโมง เราก็ต้องมาดูแลนะครับว่าในที่ผ่านมา หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย เราเทรดไปเนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้ไปเนี่ย มัน มันคุ้มค่าไหม เราใช้เวลาไปเยอะมากๆ มันคุ้มค่ากับเวลาตรงนั้นไหม อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้แหละคือการทำแบบทดสอบทบทวนตัวเองนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ ผมเองเนี่ยพอมาทำแบบทดสอบทบทวนตัวเองแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์นะครับ บางคนอาจจะอยากทำเป็นรายวันก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะได้ทบทวนตัวเองแบบ แบบได้ทุกๆวันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ แต่ว่าผมเองเนี่ยจะชอบทำรายสัปดาห์ เพราะผมมาทำแบบนี้รายสัปดาห์ พี่ๆเชื่อไหมครับว่าจากที่ผมเคยพลาดเคยผิดตลอด เล่นแล้วเล่นอีกเทรดแล้วเทรดอีกก็พลาดตลอดผิดตลอดอย่างเงี้ย ผมเริ่มปรับตัวขึ้นมา เริ่มปรับแก้ไขพอร์ตตัวเองขึ้นมา และเราก็ manage ตัวเองได้มากขึ้นนะครับ เราใช้เวลาเทรดน้อยลง เราไม่ต้องมานั่งจมปลักกับกราฟตลอดเวลาทั้งวันนะครับ แถมเราทำกำไรได้มากขึ้นมากขึ้นด้วย หลังจากนั้นมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ผม ผมก็เลยเป็นคนที่จะทบทวนตัวเองตลอดในทุกๆสัปดาห์ เพราะว่าการเทรด forex มันมีวันหยุดอยู่แล้วเนาะ เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะมีเวลาทบทวนตัวเองในวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ ผมก็จะทำแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ จนทำให้พอร์ตผมโตขึ้นโตขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะครับ อ่ะ ข้อนี้ผมก็แนะนำให้พี่ๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็จะช่วยได้นะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง ต้องเป็นผู้แพ้ที่ดี อ่า คำนี้เลยสำคัญมากๆ ต้องเป็นผู้แพ้ที่ดี ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยมีจิตใจอยากจะเอาชนะตลาดอยู่แล้ว ถูกไหม หรือว่ามีจิตใจที่แบบ เฮ้ย เราต้องได้ดิ เราต้องได้ เราต้องได้ ต้องได้อย่างเดียว ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ มาเทรดอะ ทุกคนอยากได้กำไรอยู่แล้วครับ ทุกคนอยากได้เงินอยู่แล้วครับ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดเรามัวแต่มองว่าเราจะได้ จะได้ จะได้ เราไม่มองว่าในวันหนึ่งมันจะต้องมีอยู่แล้วครับ จังหวะที่มันไม่ดี จังหวะที่กราฟมันไม่เป็นใจ มันจะต้องมีจังหวะที่ทำให้เราอะครับ เสียบ้างอยู่แล้วแต่เรามองแค่ว่าเราจะต้องได้ ต้องได้ สุดท้ายมันทำให้เราสู้ครับ สู้ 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 จนสุดท้ายมันก็ทำให้เราแพ้อยู่ดี ผมเห็นมาเยอะมากๆนะครับ เห็นมาเยอะมากๆ ว่าแบบพี่ๆที่เล่นกันแบบเนี้ย หรือใครหลายๆคนที่เป็นนักเทรดแล้วเทรดกันแบบเนี้ย สุดท้ายก็ ก็พ่ายแพ้ให้กับตลาดอยู่ดีนะครับ สู้ให้ตายยังไงอ่ะ ถ้าเราไม่วางแผนหรือเราไม่หัดยอมแพ้เอาบ้างนะครับ เราไม่หัดยอมบ้าง ไม่หาจุดที่เราแบบ เฮ้ย จุดตรงนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราต้องยอม ถ้าเราไม่มีจุดแบบนั้นบ้าง เราก็ยากนะครับ ที่จะชนะเขาได้ หรือยากที่เราจะเก็บพอร์ตของเราเนี่ย พยุงเอาไว้ หรือว่าเลี้ยงเอาไว้เพื่อทำกำไรกับตลาดได้นานๆนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้สำคัญจริงๆ เราต้องยอมแพ้บ้าง แนะนำให้ลองหาจุดยอมเสียได้ไว้ครับ พี่ๆจำคำนี้ไว้เลยนะ คำว่าจุดยอมเสียได้ อันนี้สำคัญมากๆในการเทรดนะครับ บางคนมีแต่จุดกำไรอย่างเดียวนะ มีแต่จุดกำไร จุดกำไร เราจะเอากำไรกี่จุด ร้อยจุด พันจุด อ่ะ ก็ว่ากันไป มีแต่จุดกำไรเราลืมมองจุดที่เราขาดทุนนะครับเราชอบมองข้ามจุดตรงนั้นไปนะครับลืมมองจุดที่เราจะต้องยอมยอมเสียได้บ้างยอมแพ้บ้างนะครับมันก็เลยทำให้อะไรรู้ไหมครับทำให้เวลาที่ตลาดเขาผิดทางเนี่ย หรือกราฟตัวนั้นมันผิดทางเนี่ยเราไม่กล้าที่จะยอมครับเราก็เลยยื้อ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 จนสุดท้ายเราโดนกราฟลากกราฟกินจนทุนทุกอย่างที่เรามีหายไปหมดเลยพี่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดตอนนั้นเรามีจุดที่ยอมเสียได้เอาไว้อะครับจุดตรงนั้นแหละมันจะช่วยทำให้พี่อะกระโดดออกมาทันในจังหวะที่มันไม่ดีพี่จะก้าวออกมาทันเลยทันทีนะครับและหลังจากนั้นพี่ค่อยมาวางแผนอีกทีนึงครับว่าเราจะเก็บคืนยังไงในสิ่งที่เราเสียในกำไรที่เราหายไปในทุนที่เราหายไปแค่ส่วนหนึ่งแค่นิดนึงแต่อย่าลืมว่าเรามีจุดยอมเสียได้จุดตรงนั้นเราออกมาก่อนแล้วเราไหวตัวออกมาก่อนแล้วมันก็เลยทำให้เรามาวางแผนเพื่อที่จะกลับไปกู้กำไรกู้ทุนคืนมาได้เห็นไหมครับเราก็ยังเหลือทุนเหลืออะไรเหลือทุนเหลืออะไรต่างๆในพอร์ตเอาไว้อยู่อีกเพื่อที่จะไปเอาคืนกลับมาได้นั่นเองแต่ถ้าเราไม่มีจุดยอมเสียได้เราไม่ยอมเป็นผู้แพ้บ้างนะครับสุดท้ายเราจะเอาแต่ชนะ และถ้าเกิดวันหนึ่งกราฟมันไม่เป็นใจกราฟตลาดเขาจะเอา ตลาดเขาจ้องจะกินเราขึ้นมาสุดท้ายเราไม่มีทางชนะเขาได้เลยนะครับเราก็มีแต่เสียเสียเสียแล้วเราก็จะแพ้ไปตลอดอ่าการเป็นผู้แพ้ที่ดีนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ไปตลอดนะครับการเป็นผู้แพ้ที่ดีมันคือการยอมแพ้บ้างเพื่อให้เราได้ชนะบ้างเพื่อให้เราได้กลับมาชนะบ้างนะครับนะอันนี้ฝากไว้เลยนะครับสำหรับข้อนี้สำคัญมากๆส่วนข้อต่อไปนะครับข้อที่สาม เทรดในแบบของเราเองอ่าเทรดในแบบของเราเองคือยังไงนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยเคยไปศึกษาเคยไปดูคลิปดูอะไรต่างๆนานาใน YouTube ใน Facebook ในอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเห็นคนนั้นเทรดแบบนี้คนนี้เทรดแบบนั้นคนนู้นเทรดแบบนั้นนะครับแต่ตัวเราเนี่ยแต่ละคนนะครับเรามีหลักการเทรดไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าพี่ๆบางคนชอบแบบเทรดแบบนี้บางคนเป็นสายซิ่งบางคนเป็นสายถือรอได้บางคนเป็นสายใจเย็นบางคนเป็นสายใจร้อนทุกคนจะมีจะมีนิสัยของตัวเองที่มันไม่เหมือนกันนะครับทำให้วันนี้ต่อให้เราไปดูก๊อปปี้คนนู้นคนนี้คนนั้นมาให้ตายยังไงถ้าพี่เลือกที่จะไปไปแบบทำตามเขาอะสุดท้าย ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ work เท่ากับเราทำตาม ตัวเองอะครับทำตามใจไม่ใช่ทำตามใจนะแต่เหมือนกับทำตามการวางแผนของเราเองทุกคนมีแผนอยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนน่ะเรามีเทคนิคมีแผนในการเล่นของตัวเองที่มันเหมาะกับตัวเองครับ เราจะไปเอาจากที่อื่นมาไปดูจากที่อื่นไปฟังจากที่อื่นมาก็ได้แต่เราแค่เอามา adapt มาปรับใช้ให้เป็นตัวของเราเองครับอันนี้คือข้อดีเลยเราต้องมีการวางแผนในแบบของตัวเองนะแล้วเราก็เทรดในแบบนั้นนะครับเพราะอย่างผมเองอ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่ใจร้อนเหมือนกันนะแล้วเวลาไปเล่นไปเทรดเนี่ยครับแล้วเวลาเราไปดูคนที่เขาเทรดแบบใจเย็นๆอย่างเงี้ยโอ้โห เราตามไม่ได้อะเรารู้เลยว่าเราตามไม่ได้บางคนเขาไปเล่นแค่แบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยเล่นทีละออเดอร์สองออเดอร์รอกราฟได้ทีนึงแบบเป็นวันสองวันหรือข้ามสัปดาห์เขาถือรอได้แต่เราอะเป็นคนที่ใจร้อนเราอยากได้กำไรทุกวันเรามีเป้าหมายเรามีแผนทุกวันว่าวันนี้เราอยากได้กำไรเท่านี้เท่านี้แล้วเราเป็นสายซิ่งสายเทรดแบบสั้นๆอยู่แล้วถ้าเราไปทำตามแบบนั้นเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมอันนี้อันนี้เห็นไหมฮะว่าผมเองอ่ะผมก็มีมีแบบแผนในตัวของตัวเองว่าเราจะต้องทำแบบนี้เราจะต้องแบบเราจะต้องแบบว่าโอเคเก็บสั้นเราอาจจะเล่นหลอตเยอะหน่อยอาจจะไม่ได้ทำตามเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เอามาปรับใช้ได้นะครับเราก็อาจจะมาเล่นหลอตเยอะเพิ่มหลอตหลอตเข้าไปหน่อยแต่ยังไงก็ให้มันแบบโอเคให้มันอยู่ในทุนที่เราตั้งเอาไว้ที่เราแบบมีอยู่อะไรเงี้ยครับไม่ได้โอเวอร์มากจนเกินไปแล้วเราก็ลองหาจุดเข้าลองหาจุดออกทุกอย่างมีจุดยอมเสียได้อะไรต่างๆเนี้ยครับที่เรามองว่ามันคือแผนของเราเรารู้ว่าตรงไหนเราไหวสมมุติเรามีจุดยอมเสียได้เรารู้ว่าตรงนี้เราไหวเราก็ยอมครับและเรารู้ว่าเฮ้ยกำไรเท่านี้เราโอเคแล้วเราโอเคมากๆเราก็ปิดครับเราไม่ต้องไปรอไปตามเขาทุกอย่างให้ ตัวเราเนี่ยแหละครับเป็นแบบแผนที่ดีที่สุดในการเทรดนะครับข้อนี้ก็สำคัญนะต่อไปนะครับข้อสี่นะครับอย่าตกหลุมรักตลาดอ่าอย่าตกหลุมรักอย่าตกหลุมรักตลาดข้อนี้ก็ บอกเลยว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเจอมาเหมือนกันอันนี้ผมผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ตัวเองให้ฟังนิดนึงละกันผมเองเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยเทรดคริปโตมานะครับแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทรดชอบเทรดอ่าตัวหนึ่งมากๆเลยคริปโตเป็นเป็นอ่าตัวหนึ่งมากๆก็คือที่เป็นตัว B เนาะผมขอไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปพาดพิงนะครับก็เป็นคริปโตที่เป็นตัว B ทุกพี่ๆทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะตัว B ที่มันดังๆอะไรอย่างเงี้ยคนเทรดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกนะฮะผมเองเป็นคนที่เชื่อไหมว่าผมเทรดตัวนั้นมาสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยครับหลายประมาณเป็น สองสาม ปีได้คือเรารักมากเรารักมากตอนนั้นเราเทรดมาตั้งแต่เขาราคายังแบบแค่นิดเดียวนะฮะแล้วเรามั่นใจมากว่าคริปโตตัวเนี้ย ราคาเขาจะต้องพุ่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 งขึ้นไปตลอดตลอดต้องเขาต้องต้องก้าวกระโดดขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆคงยากที่จะตกลงมาและมันก็เป็นอย่างนั้นมาจริงๆครับที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาตลอดเนี่ย สองสาม ปีที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันขึ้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 นตลอดเลยพี่มันเลยทำให้เรายิ่งรักเขามากเราก็มั่นใจในตัวเขามากพอเวลามันมีจังหวะที่เขาราคาร่วงลงมาใช่ไหมครับผมก็จะช้อนซื้อตลอดเลยเข้าช้อนซื้อตลอดทุกครั้งที่ราคาเขาร่วงผมจะทำแบบนี้ตลอดและผมก็เก็งกำไรเขาไว้ถือถือถือรอไว้ตลอดจนพี่ๆรู้ไหมครับว่า ผมเนี่ย มาคิดได้กับตัวเองก็เพิ่งไม่นานมานี้เลยฮะเพิ่งไม่นานมานี้ในช่วงที่เขาเนี่ยเริ่มเป็นกระแสที่ไม่ดีเริ่มราคาตกลงไปหวบๆเลยนะฮะราคาตกลงไปแบบโหจากที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแต่ทุกวันนี้แบบ แทบจะไม่เหลือเลยครับ ผมต้องบอกงี้เลยว่าผมมั่นใจและรักในตลาดของของตัวนั้นมากเลยนะครับ จนสุดท้ายผมทุ่มทุ่มทุ่มไปไปเยอะมากครับ ไม่อยากบอกว่าไปหมดไปกี่หลักนะพี่ แต่ทุกวันนี้เงินก็ยังยังอยู่ตรงนั้นแหละพี่ ยังเอาออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาเขาร่วงลงไปหนักมากเลยนะตอนนี้ ผมเนี่ยแหละ มันเลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมคิดได้เลยว่าแบบ เราไม่ควรรักตลาดมากจนเกินไป เราไม่ควรมั่นใจในตลาดมากจนเกินไป จนลืมไปว่า ตลาดมันก็ไม่ได้รักเราแบบที่เรารักเขานะครับนะ ผมก็อยากจะบอกกับพี่ๆไว้ เราเวลาเราเทรดไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ หรืออย่างแบบอ่ะคู่เงินอย่างทองคำหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่ๆทุกคนอาจจะมีความรักมีความชอบว่าเฮ้ยเราเทรดตัวนี้แล้วเรารู้สึกเราได้แต่กำไรกำไรจากเขามากอย่างเดียวเลย เราเคยเทรดเขาแล้วเราได้ เราเคยเทรดเขาแล้วเราได้ มันเลยทำให้เราตั้งหวังกับเขาเอาไว้เยอะครับ พอเราตั้งหวังกับเขาเอาไว้เยอะ สุดท้ายถ้าวันนึงเราไปแพ้ หรือว่าเขาเขาแบบกินเราขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาไปไม่ถูกทางกับที่เราลงหรือว่าเราเทรดเอาไว้อย่างเงี้ยครับ เราจะเสียเสียใจมากๆ เราจะเสียใจ เราจะหมดหวัง เราจะเสียความรู้สึกมากๆ เพราะเราไปตั้งหวังกับเขามากเกินไป เหมือนกับเรารักเขามากเกินไป แต่สุดท้ายเขาไม่ได้รักเรา สุดท้ายมันก็เลยทำให้ทำให้เราผิดหวังแค่นั้นเองนะครับ จำไว้เลยนะครับ อย่าไปรักตลาดมาก เพราะตลาดไม่ได้รักเราแบบนั้นนะครับผม นะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ห้า อย่าแหกกฎที่คุณสร้างเอาไว้นะครับ อย่าแหกกฎที่คุณสร้างไว้ บอกเลยว่าอันเนี้ยสุดๆ เป็นอะไรที่สำคัญที่สุด อย่าลืมนะครับ เวลาทุกคนจะเทรด พี่ๆทุกคนต้องมีกฎกับตัวเองเอาไว้เลยนะฮะ เหมือนผมยกตัวอย่าง อย่างเวลาคุณไปออกกำลังกายนะฮะ อย่างเวลาที่พี่ๆไปออกกำลังกาย สมมุติว่าเราอยากจะลดน้ำหนักมากๆครับ ในช่วงนี้เราออกกำลังกายเต็มที่ คุมอาหารเต็มที่เลย วันนี้เราจะกินเท่านี้เรามองออกแล้วอะเราวางแผนแล้ววันนี้เราจะกินกี่แคลอรี่กี่แคลอรี่ วันนี้เราจะไม่กินของหวานวันนี้เราจะอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แต่สุดท้าย แต่สุดท้ายพอผ่านไปครึ่งวัน โอ้โห เดินผ่านร้านหมูกระทะ น่ากินมาก กินแบบ หอมมากอะไรเงี้ยนะฮะ สุดท้ายอดใจไม่ไหว วันนี้เราบอกว่าเราจะกินแค่นี้ แหกกฎตัวเองเลยครับ เข้าไปนั่งกินหมูกระทะ และก็บอกกับตัวเองว่าอะไรรู้ไหมฮะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด อ่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ก็ได้ อ่า วันนี้เราถือว่าแบบโอเค ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่ายอมไป เดี๋ยวเราค่อยไปลดพรุ่งนี้ ค่อยไปออกกำลังกายพรุ่งนี้ ผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับผม เห็นไหม พอสุดท้ายเราแหกกฎ พอเรากล้าที่จะแหกกฎตัวเองแล้ว วันต่อๆไปเราก็กล้าที่จะแหกกฎตัวเองต่อ เพราะอะไรครับ เพราะเรา เพราะมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ใน ในตามที่เราตั้งเอาไว้ไงถูกไหมฮะ เราแค่ตั้งไว้กับตัวเองเฉยๆ แต่ถ้าเราแบบเลือกที่จะคุมกฎหรือรักษากฎของตัวเองเอาไว้ได้ และเราไม่แหกมันเนี่ย บอกเลยว่ามันก็จะเป็นผลดีกับตัวเราครับ เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันกับการเทรดเลย อย่างแบบสมมุติว่าพี่ๆแบบ พี่มีทุนสมมุติพี่มีทุนเท่านี้อ่ะพี่เล่นหลอตได้เท่านี้ สมมุติพี่มีทุนพันเหรียญอย่างเงี้ยพี่บอกกับตัวเองว่าโอเคฉันจะเล่นหลอตไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะเพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ใน เอ็ม เอ็ม นะครับอยู่ใน เอ็ม เอ็ม ถือรอตลาดได้นะครับไม่ให้แบบว่าพอร์ตเสี่ยงจนเกินไปแต่พี่ดันไปเห็นจังหวะราคาที่มันสวย แล้วแบบเราก็มั่นใจมากๆกับออเดอร์นั้นเรามั่นใจมากๆกับกับ หุ้นตัวนั้นอะไรเงี้ยเราก็เข้าเลยครับลุยเลยครับ ทางทั้งที่เราตั้งเป้ากับตัวเองไว้แล้วนะว่าเราวางแผนกับตัวเองไว้แล้วนะว่าเราจะไม่เราจะไม่ออกหลอตเกินเท่านี้ แต่ตอนนั้นเราเห็นราคาสวยหน้ามืดตามัวเลยครับเงินมันแบบ เข้ามาในสมองว่าอุ้ยต้องได้ต้องได้ต้องได้ราคาดีราคาดีสุดท้ายทำไงครับเข้าไปออเดอร์ทีหนึ่งหนึ่งหลอตอย่างเงี้ยโอ้โหมากกว่าที่ตั้งไว้เป็นสิบเท่า และสุดท้ายกราฟไม่ได้เป็นไปตามที่เราวะที่เรามองเอาไว้ที่เราตั้งหวังเอาไว้ผิดทางเรียบร้อยเลยครับเห็นไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับพี่มันเกิดขึ้นได้ตลอดจริงๆดังนั้นเราอย่าแหกกฎตัวเองเรามีกฎไว้แบบไหนให้เราทำตามกฎแบบนั้นคือข้อดีที่สุดเลยครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่หก ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันใครที่เป็นนักเทรดอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ฝึกตัวเองตลอดนะฮะฝึกตัวเองตลอดบางทีเราเทรดพอร์ตจริงอยู่อย่างเงี้ยเราอยากจะลองฝึกตัวเองนะครับเรามีพอร์ต demo ไว้อีกสักอันนึงก็ได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าการเทรดพอร์ตจริงเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบจิตมันมันต้องคุมจิตคุมคุมจิตใจตัวเองถูกไหมฮะแต่พอเรามีพอร์ต demo เราอาจจะกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียกล้าอะไรมากเพราะมันไม่ใช่เงินจริงของเราถูกไหมแต่รู้ไหมว่าการที่เราได้ฝึกตัวเองแบบนั้นอ่ะมันอาจจะทำให้เป็นผลดีกับพอร์ตของเราจริงๆก็ได้ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ฝึกตัวเองกับพอร์ต demo ตลอดนะครับฝึกตัวเองตลอดเพราะว่าบางทีบางเวลาเราเห็นจังหวะมันดีๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่เราก็แบบอ่ะเอา demo ไปลอง test test ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงว่าเราลองเข้าราคาเนี้ยจุดเนี้ยแบบเนี้ยแล้วมันดีไหมมัน work ไหมนะครับพอเรามองพอเราลองแล้วแล้วมันแล้วมันโอเคมัน work เราก็ถึงจะลุยเอาพอร์ตจริงลุยตามแบบเนี้ยนะครับแล้วเราก็พยายามฝึกกับตัวเองตลอดนะครับพยายามฝึกกับตัวเองตลอดในช่วงที่ฝึกเนี่ย คือเราฝึกไปเลยครับถ้าเรามีพอร์ต demo ไว้พอร์ตนึงเนี่ยเราลองไปเลยนะครับพี่หลอตเยอะหลอตน้อยหลอตสูงหลอตอะไรก็แล้วแต่พี่เคยคิดว่าอยากจะเล่นแบบไหนอยากจะเอ้ยจุดนี้เราอยากเราอยากลองเยอะว่ะเราอยากลองน้อยเราอยากลองอะไรอย่างนี้ลองไปเลยครับลุยไปเลยครับพอร์ต demo มันสร้างมาลองเทรดได้ตลอดครับอันนั้นแหละมันคือการฝึกตัวเองเราต้องกล้าลองครับถ้าเราไม่กล้าลองเรามัวแต่เล่นแค่นิดนิดหน่อยหน่อยสมมุติบางคนไม่กล้าลองเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาอย่างเดียวเราก็ลองเล่นเราก็เล่นแต่เท่านี้เล่นอยู่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เอาตรงๆนะครับพี่จะไม่มีทางโตเลยพอร์ตพี่จะไม่มีทางโตเลยพอร์ตพี่มันจะอยู่แค่เท่านั้นครับเพราะพี่ไม่กล้าฝึกตัวเองไม่กล้าพัฒนาตัวเองให้มันให้มันดีขึ้นแต่การที่เราพยายามฝึกฝนตัวเองบ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้เราอ่ะ ได้เจออะไรที่มันใหม่ๆได้เจอเทคนิคที่มันใหม่ๆได้เจอความกล้าได้เจอแบบประสบการณ์อะไรที่มันใหม่ๆมากขึ้นเราได้ลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นมันก็จะยิ่งทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นทั้งในเรื่อง ทุกๆเรื่องเลยการเทรดด้วยนั่นเองนะครับ พยายามฝึกฝนกับตัวเองบ่อยๆ ลองหัดเทรดบ่อยๆ ลองหัดเข้าออเดอร์ ลองหัดทำอะไรก็ได้นะครับ ที่เราที่เราอยากลองที่เรามั่นใจลองไปเลยครับ เต็มที่นะฮะ แล้วเราก็ค่อยมาลุยจริงๆ เทรดจริงๆ ในพอร์ตของเรา มันก็จะทำให้เรามีประสบการณ์ แล้วก็ทำให้เราเก่งมากขึ้น เราก็สามารถทำกำไรกับตลาดนี้ได้เยอะขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายหาที่ปรึกษา อ่า อันนี้ อันนี้จริงๆถามว่าสำคัญไหม คือมันก็สำคัญนะครับ ในมุมผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าพี่ๆอาจจะมองว่าเฮ้ย จริงๆไม่ต้องหาหรอก เราก็เรียนรู้เองฝึกฝนเองก็ได้ เพราะว่ามันก็มีจากคลิปจาก YouTube มันก็มีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นให้เราดูตลอดถูกไหม แต่ผมแต่ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ ที่แบบ ที่เรารู้สึกว่าเราอยากมีเพื่อน เราอยากมีคนที่คอยช่วยดู ช่วยให้คำปรึกษาในการเทรดของเรา เพราะเราไปลองเองเราอะไรเองอ่ะ ผมพลาดมาบ่อยไงครับ ผมเนี่ยเป็นคนนึงนะที่ชอบไปหาเรียนตามแบบเน็ตตาม YouTube ตามนู่นนี่นั่น แม้กระทั่งตามคลาสเรียนตามคอร์สต่างๆที่เขาให้เรียน เคยไปเสียตังค์เรียนไปอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สุดท้ายมันก็แบบมันก็ไม่ไม่ work อะพี่นะ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราอาจจะแบบว่า อาจจะแบบอาจจะไม่ได้เจอที่ที่มันดีๆ ต้องบอกอย่างนี้ละกัน เพราะว่าการเรียนการสอนมันมีเยอะมากนะพี่นะ ตอนนี้เกี่ยวกับเกี่ยวกับการเทรด forex อะนะครับนะ แต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆแบบไปเรียนมาแล้วมันไม่เจอที่ดีๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ไม่อยากที่จะเรียนไม่อยากที่จะหาความรู้หาที่ปรึกษา แต่ผมมองว่าเราก็ควรควรครับ ควรที่จะไปหาความรู้หากับคนที่เขามีประสบการณ์นะครับ ในการเทรดมามากกว่าเรา อ่า คนที่เขาสามารถแบบว่าให้คำปรึกษาเราได้ ให้คำแนะนำเราได้อะไรเงี้ยนะครับ ควรมีไว้จะดีกว่า เพราะในทุกๆสถานการณ์เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เราเป็นยังไง เราอาจจะแบบเทรดกับของเราเนี่ยเรามองว่ามันดี แต่ถ้าวันนึงเราไม่เราพลาดขึ้นมาอะไรขึ้นมา เราแบบ เราก็อาจจะโอเค เราพลาดด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดเรามีที่ปรึกษาพี่ เราสามารถถามเขาได้ เราสามารถขอคำปรึกษาจากเขาได้ว่า เอ้ย ตรงนี้มันเป็นยังไง ตรงนี้เราควรแก้ยังไง เราผิดแบบนี้ เราควร เราควรดูยังไง เราควรแก้ไขยังไง เนี่ยมันจะเป็นข้อดีกว่าเลยครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมผมขอเข้าโปรโมทเรื่องกลุ่มผมเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยมีกลุ่ม มีกลุ่มไลน์นะครับ ที่จะมีการเรียนการสอนให้นะครับในทุกๆคลาสแบบฟรีๆเลยนะ บางคนอยากหาที่ปรึกษาอยากอะไรเงี้ย พี่ไปเรียนไปเสียตังค์อะไรเงี้ย โอ้โห บางคนอาจจะไม่พร้อมถูกไหม ต้องเสียเงินเรียนอีก เสียเงินอะไรต่างๆอีก กว่าจะได้เทรดต้องลงทุนอีก ลงทุนเข้าพอร์ตอีกอะไรอีก มันมันเสียเยอะไปหมดนะครับ แต่ถ้ามาเรียนกับกลุ่มผมนะ กลุ่มผมเนี่ยเรามีสอนฟรีนะครับ สอนฟรีในทุกๆคลาสเลย เข้าเรียนได้ฟรีเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งในกลุ่มผมเรามีที่ปรึกษานะครับ มีที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้เลยสำหรับใครที่ติดต่อเข้ามามาเรียนด้วยกันเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปผมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วอยากจะเข้ามาเรียนมาศึกษาในกลุ่มผม ก็ผมเองเนี่ยแหละครับ นาวินเองเนี่ยแหละจะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับพี่ๆเองนะครับในในกลุ่มแล้วก็คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำส่วนตัวกับพี่ๆด้วยนะครับ อันนี้ก็โปรโมทกลุ่มไปด้วยเลยละกันนะครับ ใครอยากศึกษาอยากเรียนรู้เพิ่มเติม อยากมีที่ปรึกษาในในการเทรดคอยให้คำแนะนำนะครับในการในตลอดเวลาที่พี่เทรดทำกำไรเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้นะครับ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตรงนี้ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาในกลุ่ม แล้วก็มาเรียนมาศึกษากันในกลุ่ม แล้วเดี๋ยวมาคุยกันกับผมได้นะครับนะผมก็จะคอยแนะนำให้คำปรึกษาตลอดนะครับโอเค ประมาณนี้อันนี้คือ เจ็ด สิ่งสำคัญที่ทำให้เราเป็นนักเทรดได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ให้ไปแบบจัดเต็มเลยนะ พี่ๆลองเอาเทคนิคลองเอาข้อมูลตรงนี้ต่างๆ ที่ได้ไปไปใช้ปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ มันก็จะช่วยให้ทำให้พี่เนี่ยประสบความสำเร็จทำให้พอร์ตพี่โตขึ้นได้มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็จบกับคลิปนี้เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครอยาก อยากศึกษาเพิ่มเติมอยากอะไรก็มาคุยกันได้ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากติดตามช่อง YouTube นะ กด Subscribe เอาไว้เลยนะครับ แนะนำให้กด Subscribe เอาไว้เลย เผื่อมีคลิปอะไรดีๆ ผมมีอะไรเด็ดๆเนี่ยก็จะมาให้ข้อมูล จะมาแชร์กันแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรยังไง เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเค งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ